ให้เขาตรวจสอบไปเธอเราไม่ได้อะไรเนาะเรามานอนจริงๆเนาะ
มันไม่สมควร
มันไม่สมควรตรงไหนครับข้างหน้าเป็นด่าน
อ่าแล้วทำไมไม่ตามมอไซค์เมื่อกี้มอไซค์มันขวางผม
อันนี้ผมตามมายังไง คันไหน
ไอ้มอไซค์เมื่อกี้ไงทำไมไม่ตามมันน่ะ
คันไหนเอ่ย
เมื่อกี้ไงข้างหน้าไง มาดูกล้องไหมล่ะ
ก็เขาเข้าด่านไปแล้วนะ
เขาไม่ได้เข้าเขาเลี้ยวกลับ
มันเรื่องของเขาผมจะมานอนโรงแรมเป็นไรมากปะเนี่ย เป็นไรมากปะวะ
ไม่ได้เป็นไรครับ
ผมจะมานอนโรงแรมพี่เนี่ย
ที่มานอนกับผมมาตรวจสอบ
เดี๋ยว
อะก็ตรวจเลยอะตรวจเลยครับ
แล้วคุณเลี้ยวเข้ามาผมก็ไม่รู้
เดี๋ยวทำไมกูต้องไปด่านด้วยอะ
ผมจะมานอนทำไมผมต้องเลี้ยวอะ
กูจะมานอนโรงแรมอะ
เรื่องของมึงดิ
เออ ไอ้นี่
ยังไงไงน้องพี่เองไม่
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดิผมอ่านไปเนี่ย
มึงลองต่อยกูสิ แล้วผมมันจะมาพักโรงแรมนี้แต่มันมีมอเตอร์ไซค์ขวางผม
ผมจะมาพักโรงแรมนี้
แล้วน้องคนเนี้ยเอา
ผมก็ต้องเข้าโรงแรมนี้
เอาอะไรอะเมื่อกี้ส่องไฟฉาย
ไฟฉาย
อ่า แล้วเสร็จปุ๊บก็ขับมาตามผมว่า มาทำไมในนี้ทำไมถึงไม่เข้าด่าน
ทำไมไม่เข้าด่าน ก็ผมจะนอนโรงแรมนี้ผมจะเข้าด่านทำไม ผมว่างี้
โอเคใจเย็นๆน้องกูงงมากเลยเดี๋ยว
โอเค งั้นพี่ก็ดูได้เลยครับ พี่ตรวจสอบได้เลย ผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรมึงเจอแน่
แล้วพูดไม่พอเลยอะเมื่อกี้
จะมาต่อยกูด้วยโอ้โห
ต่อยเพื่อนผมอะชื่ออะไรครับ เดี๋ยวพี่ชื่ออะไร
มันน่าเกลียดมันน่าเกลียด
อันนี้ตำรวจนครสวรรค์นะครับ
สอบได้หรือว่า
ในเมืองนครสวรรค์
เอาเงินยัดมาเนี่ยทำไมทำนิสัยแบบนี้ มันต้องช่วยเหลือประชาชนใช่ไหมฮะ
พี่ดูเลยครับเนี่ย
อันนี้มันดูหมิ่นนะเนี่ย
ดูหมิ่นเรื่อง
ดูมีอะไรพี่จะต่อยเขาก่อนอะ พี่ว่าเอาอะไรกับกูว่างเงี้ย
ว่าไง
มีแต่พี่บอกว่าถอดเครื่องแบบกับกูไหมพี่ว่าอย่างเงี้ยเมื่อกี้
ก็คุณมาทำพฤติกรรมแบบนี้มันทำได้ยังไง
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ตำรวจก็พูดอะไรยังไง
พี่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นที่พึ่งของประชาชน
มาตรวจสอบดีๆเนี่ยมาโวยวายอะไรใส่อะ
เมาเหล้า
พี่นั่นแหละโวยวายอะไรใส่ผมจะมานอนแล้วพี่จะให้ผมเข้าด่านทำไม
เองอะเมาไหม
เอาไปเป่าให้ดูได้
เราดื่มเราดื่มเหล้ากันมาไหมครับดื่ม
เองเมาหรือเปล่า
ไม่ดื่มครับไม่ดื่มเอามาเป่าได้เลย
โวยวายใส่ด่ากูก่อนเลยอะ
ถามว่าอะไร
ด่าว่าอะไรก่อนเขาด่าว่าอะไรก่อน
ตอนไม่อัดคลิปทำไมไม่พูดอะ
อัดครับอัดอัดตลอด
อะไร เดี๋ยวฟังก็ได้
เป็นเจ้าหน้าที่ของประชาชนเอามึงกูมึงกูอะไร พี่ต้องพูดมาเพราะกับประชาชนอะ พี่กินเงินเดือนพวกผม ไม่ใช่มามึงกูมึงกูแบบนี้
มาสอบดีๆจู่ๆมาด่าก่อนทำไมอะ
ด่าว่าอะไรครับ
แล้วตอนถ่ายไม่ถ่าย
ไม่ด่าว่าอะไร ผมด่าว่าอะไร ผมพี่ไปสาบานที่หน้าอุทยานกับผมไหม
ทำไมไม่พูดอะ
ด่าว่าอะไร
ตอนถ่ายคลิป
อ้าวถ่ายคลิปแล้วผมด่าว่าอะไร พี่ผมด่าว่าอะไร โอ้โห พี่ผมบอกเลยนะ ผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับครับเข้าใจครับ
แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะจะถอดเครื่องแบบต่อยกับเราวะ
อ่าพอดีผมตั้งด่านอยู่หน้าโรงแรมเอเชียครับ ก็ได้เห็นรถยนต์คันหนึ่งเลี้ยวเข้าไปในโรงแรมผมก็ได้เข้าไปตรวจสอบตามปกตินะครับ แล้วก็ได้ไปพบอ่าเจ้าของรถเขาเขาก็ได้เปิดกระจกลงมา เขาก็
พูดจาเสียงดัง
พูดจาเสียงดังโวยวายใส่ครับ
อืมแล้วเราทำไงต่อ
อ่า แล้วเขาก็ ผมก็เลยบอกพี่เขาว่าอ่าพอดีข้างหน้าเป็นด่านนะครับพี่ผมก็เลยขออนุญาตตรวจสอบนิดนึง
ต่อเลยครับ
แล้วก็ อ่าได้ได้เกิดการปะทะอารมณ์กันหน่อย
อ่า
หนึ่ง
ครับ แล้วสุดท้ายผมสรุปจบเป็นยังไงอะครับ
อ่าก็คือ ตอนนี้ก็ได้พูดคุยเคลียร์กันแล้ว
พบการกระทำผิดไหม
มีปัญหาอะไรเข้าใจอะไรกันไหมเข้าใจกันได้ดีไหม
อ่าเข้าใจกันแล้วครับตอนนี้
พบการกระทำผิดไหม
อ่าไม่ได้พบการกระทำความผิดใดๆครับ ก็เลยแยกย้ายอ่าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมอาจจะใช้คำพูดจาไม่สุภาพ
อืม
ไป。